ครับช่องทัดเดินดง Channel นะครับมื้อนี้นะครับ ก็ ทัดนะครับจะเดินทางไปที่ไหนนะครับเออ นะครับ น้องทัดก็จะเดินทางนะครับไปช่วย เอ่อ <coughs> ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ โควิดเอ่อนะครับช่วงนี้โควิดกำลังมานะครับ น้องทัดก็จะเดินทางไปช่วยนะครับ เอ่อแต่ยังไม่ได้ใส่แมสนะครับ ก็ เดี๋ยวสีภาพสีไปนะครับ จะเดินดงไปนะครับ <laughs> น้องทัดนะครับจะเดินดง จะเดินดงไปช่วยเอ่อพี่น้องนะครับ เอ่อที่ ติดโควิดนะครับ แต่น้องทัดจะเดินดงไปนะครับ น้องทัดเดินดงไปน้องน้องทัดก็มีแผนที่นะครับ นี่ผมมีแผนที่นะครับ ผมสิไปซอยพี่น้องนะครับเอ่อที่ เอ่อ ผลกระทบนะครับนี่ <laughs> นี่ครับแผนที่ของผมนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมสีเดินดงนะครับ เข้าไป นะครับ อันนี้คือแผนที่นะครับ แต่ ผมจะเดินทางไปเอ่อหมู่ซีกับหมู่หาก่อน นะครับ เพราะว่าหมู่หาหมู่ซีกับหมู่หานี่ <laughs> เอาเอาสนิทละ <laughs> สวยหลีพอแล้วโอ้ย